สวัสดีครับ คลิปสอนการติดตั้ง ระบบ Push Start นะครับ พร้อม สั่งสตาร์ทด้วยรีโมท ขั้นตอนแรกนะครับก็ เราจะถอดตัวครอบตัวนี้ออกก่อน จะมีน็อตอยู่2จุดนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ด้านข้างสองข้าง เมื่อถอดน็อต ใช้ประแจดาวแบบนี้ครับ ประแจดาว ถอดออกแล้วก็ ดึงตัวครอบนี้ออกได้เลยครับ แล้วก็ถอดฝาตัวนี้ครับ จะมีเป็นพุกพลาสติกงัดออกนี้1จุด แล้วก็ตรงข้างในนี้อีก1จุดนะครับ ถอดออกแล้วก็ดึงออกตรงๆนะครับ จะเจอปลั๊กสวิตช์กุญแจตัวนี้ครับ ปลั๊กตัวนี้ ก็เอาปลั๊กที่กล่องครับ เสียบเข้าได้เลย แล้วก็จะเป็นสายกาวนะครับสีดำ จะมีน็อตอยู่ด้านในนี้ ให้ขันออกแล้วยึดเข้ากับน็อต ถ้าจะเอาปุ่มอันนี้นะครับจะมีสแตนเลสอยู่ถ้าจะเอาปิดตรงนี้ ก็ให้แกะ ตัวสแตนเลสนี้ออกนะครับ แล้วไปหาซื้อปืนกาวพลาสติกครับ ยิงรอบๆลูกยาง แล้วก็แปะเข้าไปตรงนี้ ได้เลย นี่ก็ เสียบเข้ากล่องปกตินะครับเป็น3ขา เสียบ เข้าตรงนี้ ในชุดก็จะมีสายครับ อีก 5 เส้นเป็นระบบ เช็คความปลอดภัย จะมีทั้งหมดอยู่ 5 เส้น 2 เส้นนี้สีเขียวกับสีแดง สีแดงกับสีเขียวเนี่ยให้ต่อสายนะครับจากฝั่งที่กล่องอยู่ฝั่งนี้ ไปที่ช่องเก็บของฝั่งคนนั่ง แล้วก็จะมีสี ขาวกับสีดำ สองสายนี้ สีขาวเนี่ยจะต่อไปที่สวิตช์ ไฟเบรก สีดำต่อไปสวิตช์เบรกมือ ตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ ไฟเบรก ให้ใช้ test lamp นะครับจิ้มหา แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ช่องขวาเนี่ยครับ เหยียบเบรกแล้วมีไฟ ให้ใช้ เส้นสีขาวต่อเข้าไปครับ สายสีดำนะครับอีกจุดหนึ่งก็ต่อเข้ากับปลั๊กสวิตช์เบรกมือที่เห็นนะครับ เป็นปลั๊กสวิตช์เบรกมือ ผ่านพ่วงได้เลยนะครับสีดำ ที่เหลือก็จะเหลือสีเขียวกับสีแดงนะครับ ก็ให้เปิดตรงช่องเก็บของนะครับออก จะมีสลัก ก็ให้บีบเข้า สองข้างครับ ก็ยกออกได้เลย ใช้เทสแลมป์นะครับ เป็นอุปกรณ์ ที่คล้ายไขควงนะครับสำหรับจิ้มหาสาย ที่ผมต่อนี้ผมต่อไว้แล้วเนาะเส้นสีแดงจะเป็น สัญญาณปลดล็อก สีน้ำเงินจะเป็นสัญญาณล็อก อันนี้เป็นไฟบวก แต่ในชุดต้องหาเป็นไฟลบนะครับ ของรถตู้คอมพิวเตอร์ก็ จะเป็น เส้นสีขาวนะครับ เป็นสัญญาณล็อก ไฟลบ ก็เอาสีเขียวมาพ่วงตรงนี้สีแดงพ่วงตรงนี้ นะครับ